หน้าที่ของเราในฐานะมนุษย์คือการรักษาความคิดถึงสิ่งที่ต้องการ ทำให้มันชัดเจนในหัวว่าเราต้องการอะไร เพราะชีวิตเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด สวัสดีค่ะ น้อย in France ค่ะ ดีใจมากๆนะคะ ได้มาเจอกับเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยตั้งใจทำด้วยความรักจริงๆเลยค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนมีบางคนนะคะ รอน้อยอยู่ ตัวน้อยเองนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ยกระดับจิตใจตัวเองนะคะ ก็ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ของน้อยนะ นั่นแสดงว่าเพื่อนๆนะมีคลื่นสมองความถี่เดียวกันล่ะ อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ยกระดับจิตใจให้ดีขึ้นใช่ใช่ไหมคะ และแน่นอนเลยที่มาเจอกันก็เพราะว่ามีชีวิตไลฟ์สไตล์เดียวกันแน่นอน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไม่มาจูนเข้าหากันเจอกันแน่ๆค่ะสำหรับคลื่นความถี่ของเรานะคะ <laughs> แล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆที่มี ความตั้งใจอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ยกระดับจิตใจและน้อยเนี่ยได้ใช้วิธีการโดยการนั่งสมาธิแบบดร.โจนะคะ โดยการฝึกจิตให้อยู่ปัจจุบันเพื่อที่จะนำจิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์นั้นไปสู่สนามควอนตัมนะคะ ซึ่งสนามนั้นมีพลังงานมากมาย เป็นพื้นที่ที่เราไม่รู้จักเป็นมิติอีกมิติหนึ่ง แล้วก็มีพลังงาน ซึ่ง มันมีทุกอย่างที่สามารถเป็นไปได้ที่เราต้องการอ่ะแล้วมันก็มีจิตใจเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ และทีนี้เพื่อนๆที่อยากยกระดับจิตใจพัฒนาตัวเองเผอิญว่านะคะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็แบบเวลาที่นั่งสมาธิที่ไรแล้ว พอจะหลับตาปุ๊บเรื่องนู้นมาเรื่องนี้มาเต็มหัวไปหมดเลย เพราะไอ้เรื่องที่เราคิดเอาไว้โปรแกรมเอาไว้มันมา แล้วก็ทำให้ เราไม่มีสติในการนั่งสมาธินะคะวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะใครที่รู้ตัวนะว่าเป็นคนที่ชอบคิดมากคิดเล็กคิดน้อยเรื่องนิดเรื่องหน่อยก็เอาชอบเอาเก็บมาคิด คิดอยู่นั่นแหละคิดวนไปวนมา ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลิกคิดยังไงนะคะเพราะไอ้ความคิดเหล่านั้นนะมันมีผลกระทบกับจิตใจแล้วก็ผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเรามากก็เพราะว่ามันทำให้เราอ่ะมีสุขภาพจิตที่ไม่ดีก็เพราะว่ามันอ่ะทำให้เราอ่ะเกิดความเครียดและที่สำคัญนะเพื่อนๆนะ มันทำให้เราไม่มีสติกับการใช้ชีวิตมันจะล่องลอยไม่มีจุดหมายวันนี้นะคะน้อยเอาข่าวดีมาบอกค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามีข่าวดีและมีวิธีการแก้ค่ะมีทางแก้แต่วิธีการที่น้อยเอามาแนะนำนะคะมันอาจจะใช้เวลาฝึกฝนนิดนึง แต่เชื่อเลยค่ะว่ามันได้ผลค่ะแล้วก็เป็นทางที่ง่ายๆไม่ต้องซีเรียสเพื่อนฟังตรงนี้แล้วไม่ต้องซีเรียสนะโอ๊ยฉันคิดมากอีกแล้วฉันเริ่มคิดมากเลยเวลา <laughs> ฉันเริ่มคิดมากอีกแล้วไม่ต้องค่ะตัดความกังวลตรงนั้นเลย ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะเขาวิจัยมาแล้วว่าคนเราเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยมีเรื่องคิดเข้ามาในหัวเรามากมายเลยเพื่อนๆค่ะ ถ้าน้อยจำตัวเลขไม่ผิดนะเป็นหมื่นๆนะเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเกือบแสนเนาะมีหลายเรื่องเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องลบเรื่องบวกนะเข้ามาในสมองเรานะคะ แต่ที่มันน่าแปลกคือเราอ่ะ ชอบเก็บข้อมูลลบๆชอบที่จะจำเรื่องลบไม่ค่อยจำเรื่องบวก เออนี่เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งของทุกคน เพื่อนๆไม่ต้องกังวลมันเป็นทุกคนเลยค่ะมันเป็นทุกคนแต่เราก็ค่อยๆฝึก และความคิดที่นักวิทยาศาสตร์นี่บอกว่า มีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบเข้ามาแล้วคนที่คนที่คิดมากและมีปัญหาเรื่องเครียดส่วนมากจะเก็บเอาเรื่องลบ แต่นะคะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าการคิดบวกอ่ะ มันมีพลังมากกว่าการคิดลบเพื่อนอืมใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนาะเออและความเครียดนี่มันมาจากไหนเพื่อนๆพื้นฐานมากๆเลยความเครียดนี่มันก็มาจากความสัมพันธ์ของเราในครอบครัวหรือจากกับคนในสังคมจากที่ทำงานการเงินอย่างคือเรื่องการงานเราทำงานที่ไม่ชอบเราไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยหรือเกิดอาจจะสิ่งแวดล้อมซึ่งทำให้ เราไม่รู้สึกชอบหรือสิ่งที่เราไม่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แล้วมันก็เกิดให้เราเครียดและอีกอย่างหนึ่งนะการเครียดหรือพลังลบที่เราดึงดูดเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนะคะจากการเสพติด นะ อ่ะโอเคเพื่อนๆลองไปเช็คพฤติกรรมตัวเองว่าตัวเองชอบดูหนังแบบไหน ฆาตกรรมหนังที่แบบชิงรักหักสวาท แย่งแฟนตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย เราจะชอบเสพแบบรุนแรงตื่นเต้นดุเดือดแล้วเราก็จะคอยติดตามข่าวสารนั้นเฮ้ยมันจริงเปล่าวะอยากรู้ว่าใครมันฆ่าใคร ใครมันเป็นยังไงแล้วเรื่องจริงมันยังไง มันจะทำให้เราสนใจแล้วเราก็จะดึงดูดพวกนี้แหละเข้ามาโดยไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนๆลองไปเช็คตัวเองดูนะคะ ที่มีความรู้เรื่องจิตใต้สำนึกนะเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการเสพพวกนี้ค่ะ อย่างเช่นดูหนังเศร้า เออ ฟังข่าวที่ไม่ดีข่าวอาชญากรรมข่าว อะไรที่ร้ายๆจริงๆแล้วข่าวสารเราสามารถดูได้เราสามารถฟังได้แต่ไม่จำเป็นก็ต้องไปเจาะลึก หรือจนเอาตัวเองเอาอารมณ์ตัวเองไปเป็นคนนั้นเฮ้ยสงสารจังเฮ้ยแล้วมันยังไงต่อเพียงแค่เราเอามาเป็น ส่วนให้เรารู้ส่วนหนึ่งหรือเอามามองอีกแง่หนึ่งว่าเออถ้ามันมีปัญหาแบบนี้เราควรจะแก้ไขยังไงหรือมองไปอย่างนั้นมากกว่าเราไม่ได้ไปเสพจนแบบเอาอารมณ์ตรงนั้นมาโอ๊ยตายแล้วน่าสงสารจังโอ๊ยเศร้าไปด้วยโอ๊ยอันนี้ตีกันโอ๊ยผัวเมียเออเมียน้อยเมียหลวงโอ๊ยฉันต้อง ฉันต้องเป็นฝ่ายเมียหลวงจะ อารมณ์ตรงนั้นทันทีนะคะแล้วเราเราเนี่ยไอ้เรื่องอารมณ์พวกเนี้ยเราดึงดูดเข้ามาโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ซึ่งมันเป็นพลังลบแล้วพอเรามีพลังลบเข้ามาในตัวเรามากๆน่ะ ดร.โจบอกนะคะว่าเวลาที่เรามีความเครียดหรือมีความพลังลบอยู่ในตัวเองมากๆอ่ะไอ้พลังพวกเนี้ยมันจะทำให้เราอะมองไม่เห็นโอกาสพลังของเราค่ะทุกคนมีพลังหมดเลยเราสามารถโลกสร้างโลกของเราได้อ่ะอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องการแก้ปัญหาคนที่คิดมาก
ทางแก้นะคะเพื่อนๆง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราเสพสิ่งที่ลบนะคะเราก็เปลี่ยนให้มาเป็น สิ่งที่บวกๆค่ะและสมองเราอ่ะก็จะจำแต่สิ่งที่เป็นบวกมากขึ้นมากขึ้นนะคะคนเราไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้ความคิดเกิดขึ้นได้ค่ะวันวันหนึ่งมีความคิดมากมายเลยไม่ว่าจะลบหรือบวกนะคะแต่ถ้าเรายิ่งห้ามไม่คิดเนี่ยมันยิ่งกลายเป็นแบบโอ๊ยลึกลงไปอีกทุกข์ลงไปอีกสิ่งที่ทำได้ก็คือ เราสามารถที่จะหยุดคิดมันได้ค่ะความคิดลบๆที่มันเกิดขึ้นมาเราหยุดมัน หยุดยังไงเหรอคะเวลาที่มีเรามีความคิดขึ้นมาปุ๊บเราจะไม่ไหลต่อค่ะเราจะไม่ปล่อยให้ความคิดนั้นมันไหลต่อไป และเราจะเป็นทาสของมันเราหยุดมันเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะเวลาที่เรามีเหตุการณ์อะไรที่เข้ามาในหัวเราปุ๊บแล้วความคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแน่นอนเราจะห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ทำใจยอมรับมันซะและเมื่อมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ลองถามตัวเองซิว่าไอ้ความคิดเนี้ย มันดีไหม มันแล้วแล้วเราสามารถจะแก้ไขเหตุการณ์นั้นดีขึ้นไหมแต่ถ้าคิดแล้วมันไม่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงมาได้ค่ะคุณก็บอกตัวเองสิคะว่า หยุดคิดเรื่องนี้แล้วคุณก็ไปทำอย่างอื่นซะทำแบบนี้ค่ะฝึกไปบ่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าสมมุติว่าเรากำลังมีปัญหาเราเราเลิกกับแฟนใหม่ๆคนที่มีปัญหาเลิกกับแฟนใหม่ๆพอเวลาที่เราคิดถึงหน้าไอ้แฟนคนนี้อะ ไอ้คนที่มีปัญหาเนี่ยแล้วลองถามตัวเองซิว่าไอ้ความคิดเนี้ยไอ้ภาพที่เราเห็นเนี้ยความรู้สึกตรงเนี้ยมันดีไหม ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยมันเสียใจมันรู้สึกหดหู่มันเศร้ามากมันทำให้เราต้องเจ็บปวดในใจมากๆแล้วทำให้เราอะขาดสติทำให้เราเครียดนั่นแหละ เราก็หยุดซะ อ๋อไอ้ความนี้มันไม่ใช่นะมันมาอีกแล้วไอ้หน้าแบบเนี้ยมันทำให้เราต้องเศร้าอีกแล้วไม่เอาวางไปหาอย่างอื่นทำทันทีเลย เนี่ยเอาสิ่งดีๆเข้ามาแทนทดแทนได้ เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะหาสิ่งดีๆเข้ามาให้เข้ามาทดแทนให้กับตัวเราอย่างเช่นเอ่อ ใครที่ชอบช้อปปิ้งเนาะสาวๆก็ไปช้อปปิ้งไปดูหนังไปฟังเพลงหรือหาเพื่อนคุยสักคนหนึ่งเพื่อนก็ต้องระวังต้องหาเพื่อนที่ เข้าใจแล้วคุยได้ไม่ใช่ไปยิ่งคุยแล้วยิ่งลบก็ไม่ใช่อีกนะคะ หาทางอื่น กษัตริย์เลี้ยง ธรรมชาติอะไรก็ได้เรามีสิทธิ์เพื่อนเรามีสิทธิ์ที่จะหาสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเรา พยายามเสพ อะไรที่มันดีกับสุขภาพจิตเราอะทำให้เราหัวเราะได้สังเกตว่าเราดูอะไรรายการอะไรแล้วทำให้เราหัวเราะได้ทำให้เรามีความสุขอะเราก็ลองดูนั้นบ่อยๆหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงไอ้ที่มันทำให้เราเศร้าอะไรไปแล้วเราจะใช้ชีวิตในโหมดของความสุขและ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเนาะแล้วก็ฝึกไปเพื่อนๆ ฝึกความรู้สึกเนี้ยให้มันมีความสุขเข้ามาบ่อยๆบ่อยๆเยอะๆเข้าเยอะๆเข้า เราถ้าเราคิดถึงเรื่องไม่ดีถามตัวเองทุกครั้งแล้วก็รีบตัดมันไปถ้าฝึกบ่อยๆบ่อยๆนะนี่เชื่อว่า พอมาพอปัญหาหรือความทุกข์นั้นมันเข้ามาปุ๊บเราจะรู้สึกเอ๊ะ เอ๊ะกับมันเลยเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้หน้านี้ <laughs> ไอ้คนเนี้ย เรารู้สึกไม่ชอบมันคิดทำให้เรากังวล มันเดิน move on ต่อไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ แล้วเราจะเอ๊ะกับมันแล้วก็ถามตัวเองมันดีไหมไม่ดีตัด ชุบตัดไปเลยเพื่อนๆแล้วก็รีบหาอย่างอื่นมาทำ คนบางคนชอบกินคุณมีความสุขกับการกินกินคุณมีความสุขกับการดื่มกาแฟสักแก้วก็ก็ทำคุณอยากทำอะไรทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็เรามีความสุขโอเคเลย ชดเชยให้กับตัวเรานั่นคือการรักตัวเราเองด้วยเอาสิ่งดีๆเข้ามาเราไม่เราไม่รับ ยาพิษเข้าไปในร่างกายเราอย่างน้อยนะหลังจากเอ่อน้อยเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวน้อยได้อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วบางอย่างเราต้องอาศัยใส่เขา แล้วน้อยเป็นคนที่แบบ คาดหวังกับตัวแฟนมากคือ คือต้องทำเดี๋ยวนี้นะทำให้ฉันหน่อยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนใจร้อน น้อยจะเป็นคนอย่างนั้นจะมีปัญหากับแฟนประจำซึ่งเขาทำไม่ทันใจทำไม่ถูกใจเขาช้าหรือว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาทำให้เราเดี๋ยวนี้ตอนนี้แต่มันไม่ได้ดังใจเราไงแล้วพอหลังจากที่เดินนั่งสมาธิ อยากเปลี่ยนตัวเองแล้วน้อยก็ไม่ชอบพฤติกรรมอย่างนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็น toxic เราเป็นยาพิษ ให้เขาด้วยทำให้บรรยากาศในบ้านไม่ดีเวลาที่เราโมโหหรือเวลาที่เราโกรธเนี้ยเราก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองและอยากจะเปลี่ยนเราได้ใช้พลังความกล้าที่อยากจะเปลี่ยนเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลยความกล้าที่เราอยากจะเปลี่ยน นิสัยของเราที่เราไม่ชอบ แล้วหลังจากที่น้อยนั่งสมาธิวันนั้นน้อยก็มีความจำเป็นต้องให้เขาช่วยเหลือ แต่เขากลับชักช้าอึดอัดวันแล้วสองวันแล้วสามวันแล้ว ใจเย็นมากเลยนะแต่ก่อนไม่ได้นะคะวันเดียว แล้วทีนี้ แฟนเนี่ย ก็ตัดสินใจแล้วว่า คืออารมณ์ที่เขาจะทำให้เรามันแบบเหมือนเขาไม่พอใจเขาแบบงุนง่านบ่นไปด้วยอะไรไปด้วย ตามหลักจริงๆแล้วนะถ้าน้อยเจอพฤติกรรมแบบนั้นน้อยจะแบบโมโหฉุนเฉียวแล้วต่อว่าเขาแล้วก็แบบ รุนแรงมากอารมณ์รุนแรงปี๊ดขึ้นรุนแรงมากแต่วันนั้นเพื่อนๆค่ะน้อยกลับ โอเคไม่เป็นไรที่รักขอบคุณแล้วกันนะที่อยากจะทำให้ฉันเดี๋ยวฉันจะไปแก้ปัญหาของฉันเองก็ได้ แล้วก็กลับปลีกตัวไปนั่งคนเดียวเชื่อไหมเพื่อนๆน้อยร้องไห้อะ ในร้องไห้ไอ้ที่ร้องไห้เนี่ยไม่ได้เสียใจว่าเขาไม่ทำให้เรานะ น้อยกลับดีใจ ปลื้มใจเฮ้ยเอ็งเก่งว่ะน้อย ปลื้มใจตัวเองอะเฮ้ยเอ็งเก่งว่ะน้อย เอ็งชาญฉลาดมาก <laughs> เอ็งสามารถเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ บรรยากาศบ้านวันนั้นเงียบ แฟนเอ๋ออะเฮ้ยแต่แฟนกลับเป็นคนกลัวว่ามันไอ้น้อยมันเงียบเนี่ยมันจะกลับมาอาละวาดอะไรฉันหรือเปล่าวะแต่กลับว่าบรรยากาศวันนั้นเงียบค่ะน้อยเปลี่ยนแปลงค่ะน้อยเป็นคนดีค่ะน้อยอารมณ์ดีขึ้น <laughs> เออมันเห็นได้กับตัวเองแล้วรู้สึกเฮ้ยไอ้น้อยแกทำดีแล้วแกทำถูกแล้วดีมากๆดีมากให้กำลังใจตัวเอง พอเราเราไม่มีอารมณ์โกรธเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่ยาพิษเข้าไปในตัวเรา นะคะและผลสุดท้ายแฟนกลับงงแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปทำให้นะด้วยอารมณ์ดีแล้วก็แบบ เออ คือผล feedback มันต่างกันมาก อารมณ์ ต่างกันมาก ความรู้สึก ต่างกันมากเลย นั่นขอเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นกำลังใจให้กับคนที่บอกว่าโอ๊ยฉันเป็นคนคิดมากอยากจะออกจาก moment นี้จังเลยอยากจะออกจาก moment ในคนคิดมากจังเลยไม่อยากเป็นไม่อยากนั่นเหมือนกับที่น้อยอย่างตัวที่น้อยเป็นอ่ะน้อยก็อยากจะออกจาก moment นี้น้อยใช้พลังแห่งความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกครั้งที่น้อยทำได้ น้อยก็จะขอบคุณตัวเองให้กำลังใจตัวเองเฮ้ยน้อยแกดีมากแกทำถูกต้องแล้ว <laughs> ดีมากนะคะแล้วใช้ชีวิต อยู่กับความรักรักตัวเองนี่แหละดีที่สุดเลยเริ่มรักตัวเองก่อนพอเรารักตัวเองมากๆมากๆมากๆรู้สึกดีเอ้ยน้อยแกดีแล้วเก่งมากน้อยแกเก่งมาก และความรักนี้มันก็จะล้นจนจนได้เราได้เป็นให้ให้คนอื่นก็ใจเย็นให้กับแฟนเออรับ อภัยแฟนมากขึ้นอภัยคนรอบข้างมากขึ้นนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกอย่างเลยเรื่องคำว่าขอบคุณเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะขัด กับความเป็นจริงนะแต่เมื่อเราขอบคุณปุ๊บเราจะมีความรู้สึกดี ขอบคุณอาหารเช้ามื้อนี้ถึงแม้ว่ามันไม่อร่อยนะขอบคุณนะก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรกินใช่ไหมคะขอบคุณนะมันทำให้ฉันได้อิ่มโอเคดีมากทำให้ฉันมีสุขภาพดีมีชีวิตต่อยากยืดยาวอีกขอบคุณบ้านที่ฉันได้อยู่ยังนึกถึงบางคนที่ไม่มีบ้านอยู่ก็ได้ก็มีนะบางสิ่งที่เรามีแต่บางคนนะเขาขาดแคลนเราไม่ค่อยมองเห็นเราคิดว่าเราขาดแคลนแต่จริงๆอ่ะเรามีแต่คนอื่นเขาขาดแคลนก็อาจเป็นได้เราอยู่นะคะเพื่อนๆน้อยก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะ ใครที่ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เดียวกับน้อย ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมช่วยกดติดตามนะเพื่อให้น้อยได้รู้ว่ามีเพื่อนๆอยู่กับน้อยนะมีคนที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตเดียวกันแล้วก็อยากจะพัฒนาชีวิตจิตใจของเราไปด้วยกันแล้วถ้าใครเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาหรือสาวน้อยเนี่ยหรือจะให้น้อยแนะนำเนี่ยนะคะถึงน้อยไม่ใช่ครูบาอาจารย์น้อยไม่ใช่ผู้รู้แต่น้อยเป็นคนที่หนึ่งที่มีความตั้งใจอยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ยกระดับจิตใจนะคะน้อยก็ไปหาข้อมูลมาค่ะสิ่งที่น้อยพูดวันนี้ก็คือข้อมูลที่น้อยได้มาหามานะคะมาให้เพื่อนๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจว่ามันมีวิธีนะจ๊ะคนที่คิดมากคิดเยอะ <laughs> คิดอะไรเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้เวลานิดนึงนะฝึกฝนฝึกฝนนะแล้วก็จะได้ผลดีมากๆและทุกครั้งที่ได้ผลแล้วก็เย่เย่ถูกต้องแล้วดีแล้วจงทำต่อไปนะคะได้ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอให้มีความสุขทุกท่าน